สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสาขานิเทศศาสตร์นะคะ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพชัยนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ສັ່ນໄຫວຫວານຈົນຫ້າມໃຈບໍ່ໄດ້ ຮອຍຍິ້ມທີ່ຍິ້ມມາ ຫວານຈົນເກີນຈະທານໄຫວ ຫວານຈົນເກີນຈະຂາດໃຈ ຈຶ່ງເກີດຄຳຖາມຢູ່ໃນຫົວໃຈ ແລະຢາກຈະຖາມໃຫ້ຫາຍຂ້ອງໃຈ ມີແຟນແລ້ວຫຼືຍັງ ຫາກວ່າຍັງ ຢາກຈະຂໍໃຫ້ເຈົ້າຊ່ອຍພິຈາລະນາ ຄົນຄົນນີ້ເຂົ້າໄປຢູ່ໃນຫົວໃຈ ສາຍຕາຫວານໆ ຮອຍຍິ້ມຫວານໆ ຢາກໄດ້ຄົນຫວານໆແບບເຈົ້າມາເປັນຫວານໃຈ.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านที่ลาวแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องจะเข้าด่านแล้วนะคะ ไปดู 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 พอ
และนี่นะคะก็จะเป็นป้ายโทรศัพท์มือถือซัมซุงนะคะ ที่เป็นป้ายโฆษณาติดอยู่ที่ด่านฝั่งลาวค่ะ บริเวณไหล่ทางที่เริ่มเข้าตัวเมืองเวียงจันทน์ก็จะสังเกตเห็นป้ายโฆษณาที่มีสัญลักษณ์ของมือถือหัวเว่ยอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้กลุ่มของเราได้มาสำรวจว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของคนที่อยู่เวียงจันทน์นะคะ ว่าใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็เท่าที่เราสำรวจมานะคะ ก็คือมีสองยี่ห้อนะคะ ก็คือซัมซุงกับหัวเว่ยค่ะ โดยรุ่นที่คนที่ใช้มากที่สุดคือรุ่นอะไรคะคุณโจ
ซัมซุงค่ะ ซัมซุงนั่นเอง ส่วนใหญ่ประเทศลาวจะใช้ซัมซุงเป็นส่วนใหญ่ หัวเว่ยจะไม่ค่อยเห็น แต่อยู่ในเนี้ยจะมีหัวเว่ยเป็นผู้สนับสนุน
และจีนยังเป็นผู้ลงทุนในประเทศลาวมากเป็นอันดับหนึ่งจนถึงปัจจุบัน
อันนี้นะคะก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนที่ลาวนะคะ เพราะว่าเป็นของแบรนด์ของประเทศจีนนะคะ บูธของร้านซัมซุงนะคะ เป็นร้านขายโทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ นาฬิกาซัมซุงนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ Galaxy Note นะคะ ที่ออกใหม่ของซัมซุงค่ะ ก็จะเป็นซัมซุงนี่ก็จะเป็นยี่ห้อที่คนลาวส่วนใหญ่เนี่ยใช้เยอะมากๆค่ะ iStudio นะคะ เป็นร้านขายโทรศัพท์ยี่ห้อ Apple นะคะ แต่ว่าที่ประเทศลาวเนี่ยคนจะไม่ค่อยใช้มากเท่าไหร่ เพราะว่ามีค่อนข้างมีราคาสูงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูชัยจังของประเทศลาวนะคะ
Talk of the Town
ไม่เอามาตอนนี้ไม่ใส่เสียงก็ได้
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่าจะเป็นสวยงามขนาดไหน
ตามมาเลยค่ะ
ส่วนบนเก้าอี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ของประเทศลาวนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า Beeline ค่ะ
และคลื่นโทรศัพท์มือถือของประเทศลาวนะคะ ยังมีอีก 3 เครือข่าย คือ ลาวเทเลคอม ETL และ Unitel ค่ะ หัวเว่ยกับซัมซุงทำไมถึงมีอิทธิพลกับเมืองลาว
เพราะว่ายี่ห้อหัวเว่ยมาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาลงทุนให้การสนับสนุน GMS ในหลากหลายด้าน และลาวเป็นหนึ่งใน 6 ประเทศที่จีนได้เข้ามาลงทุน เช่น ไชน่าทาวน์ และห้างสรรพสินค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ที่จีนได้เข้ามาสร้างไว้ในเมืองเวียงจันทน์ จีนยังเป็นผู้ลงทุนในประเทศลาวมากเป็นอันดับหนึ่งจนถึงปัจจุบัน และนี่เป็นเหตุผลที่โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยเป็นที่นิยมของคนลาว ในส่วนของซัมซุงที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาลงทุนและสนับสนุน GMS เช่นเดียวกับประเทศจีน ซึ่งประเทศเกาหลีร่วมกับธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือ ADB สนับสนุนด้านเงินทุน และเกาหลีใต้ยังมีปริมาณการลงทุนในประเทศลาวมากเป็นอันดับ 5 รองจากประเทศจีน เวียดนาม ไทย และฝรั่งเศส โดยการลงทุนหลักๆ คือ การก่อสร้าง โรงแรมและร้านอาหาร การเกษตรและอุตสาหกรรมบริการ
อ๋อ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลของยี่ห้อหัวเว่ยและยี่ห้อซัมซุงถึงได้เป็นที่นิยมของคนลาว
ความรู้สึกบอก ความรู้สึกบอก ว่าเขาแค่เฮาเท่าใด ความรู้สึกบอกลึกๆจากหัวใจ คือเฮาที่เขาไว้ใจและครั้งใดที่เฮาต้องห่าง ก็ยังคิดถึงเสมอ ความรู้สึกบอกเจ้ารู้สึกบ่